วันนี้ Jistda สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนครับนำเครื่อง Digitalyst เทคโนโลยีติดตามตัว จี พี เอส มาจากญี่ปุ่นครับแล้วก็มาทดสอบครั้งแรกในเมืองไทยที่จังหวัดเชียงรายครับ กับทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด อุ่นเครื่องกับฟุตบอลการกุศลกับไดกู เอฟ ซี ยอดทีมแกร่งจากเกาหลีใต้แน่นอนว่า Digitalyst คือเครื่องควบคุมสถานการณ์การแก้ไขปัญหารวมถึงวิเคราะห์ผลสถิติต่างๆในการแข่งขันแต่ละแมตช์ครับ
ครับอุปกรณ์ชนิดนี้นี่เป็นอุปกรณ์ที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวของนักกีฬานะครับ จริงก็ประโยชน์โดยตรงคือเราจะเห็นเลยว่านักกีฬาเคลื่อนไหวยังไงนะครับแล้วก็จากข้อมูลเหล่านี้ทำให้ไปวิเคราะห์ในการพัฒนานักกีฬาได้เพราะอะไรครับเพราะว่าในเกมกีฬาหนึ่งเนี่ยเราต้องการรู้ว่านักกีฬาเนี่ยนะครับมีต้องการ speed เร็วแค่ไหนนะครับขยับซ้ายขยับขวาได้มากแค่ไหนนะครับแล้วบางทีต้องการรู้ในเกมนั้นเนี่ยมีคนเนี่ยอยู่มากน้อยแค่ไหนการบอกตำแหน่งของนักกีฬานักการเคลื่อนไหวของนักกีฬาเนี่ยทำให้เราวิเคราะห์และมานำพัฒนาด้านการกีฬาได้ครับครับ Jistda เนี่ยเป็นหน่วยงานของประเทศของรัฐนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องดาวเทียมเรื่องอวกาศนะครับเรื่องนี้เป็นเทคโนโลยีอวกาศประเภทหนึ่งนะเป็นการบอกตำแหน่งที่เราคุ้นเคยเรื่องของ จี พี เอส นะแต่นี้เขาเรียกว่า จี เอ็น เอส เอส นะครับทางของญี่ปุ่นก็มีระบบดาวเทียมของเขาเรียก คิว เอ็น เอส เอส อีกตัวหนึ่งนะครับ คิว แซด เอส เอส ซึ่งตัวนี้ มาช่วยบอกตำแหน่งได้ อันที่พอ Jistda เนี่ยเราก็มีความร่วมมือกับญี่ปุ่นที่เรียกว่า Cabinet Office นะครับหน่วยงานนี้ก็มีความร่วมมือกับเราหลายหลายเรื่องนะเรื่องของอวกาศเขาต้องการจะโปรโมทเทคโนโลยีนะครับต้องการส่งเสริมเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับเรื่องของอวกาศเรื่องดาวเทียมนำมาที่เมืองไทยเราในงานหลักเราก็ส่งต่อเทคโนโลยีเขาครับ ในเรื่องของกีฬานะครับจริงๆเรื่องของตำแหน่งทุกเรื่องนะครับอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างเลยในเรื่องของเชิงตำแหน่งเนี่ยเราบอกได้ว่า นักกีฬาประเภทไหนนะครับเช่นกีฬาวิ่งมาราธอนนะครับกีฬาว่ายน้ำนะครับกีฬาฟุตบอลกีฬาที่ออกกลางแจ้งและไม่ มีการกระแทกหรืออันตรายน้อยเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเครื่องบอกตำแหน่งนักกีฬาตรงนี้ได้ประโยชน์มากผมคิดว่าจะมีโอกาสที่จะพัฒนาคืออันแรกเลยโค้ชนะครับหรือนักวิเคราะห์ที่เกี่ยวกับกีฬานั้นๆเนี่ยจะมีข้อมูลนะที่เป็นดูเลยว่านักกีฬาเคลื่อนไหวอย่างไรใช้ในการฝึกสอนได้ในการฝึกซ้อมได้นะครับในการฝึกซ้อมเนี่ยเราจริงๆเริ่มตั้งแต่เด็กได้เลย จริงๆเพื่อเครื่องมือเหล่านี้จะมีราคาถูกลงราคาย่อมเยานะครับและเข้าถึงได้ง่ายเนี่ยผมคิดว่าโรงเรียนทั่วไปชมรมกีฬาต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะนำไปใช้ได้ผมคิดว่าพอตอนนี้ทำยกระดับการกีฬาของบ้านเราได้อย่างแน่นอนครับ
เรามาดูบรรยากาศของการทดลองเครื่อง Digitalyst กับนักเตะของสิงห์เชียงรายครับ แม้ว่าเกมนี้เชียงรายจะแพ้แดกู เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อสอง บรรยากาศ เก้าสิบ นาทีเร้าใจสุดๆครับ นอกจากนั้นการได้ทดสอบเครื่องครั้งนี้ครั้งแรกในเมืองไทยได้เห็นสถิติตัวเลขต่างๆแล้วดูน่าทึ่งสุดๆ
ก็สำหรับเครื่องที่ใส่ข้างในครับก็สำหรับผมก็ให้ประโยชน์เยอะครับเพราะว่าเราได้รู้ตัวเลขในการลงเล่นอย่างเงี้ยครับก็มีทั้ง ระยะทางอะไรอย่างเงี้ยครับสปรินต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การจ่ายบอลการเลี้ยงบอลอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้เรารู้ว่าแบบ ในสนามเราควรปรับปรุงอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่เห็นต่างประเทศอะไรครับเขาก็ใช้กันหมดเลยครับเขาก็เอาตัวเลขอย่างเงี้ยครับมาวิเคราะห์กันในปิดเลกอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนเปิดเลกก็วิเคราะห์ stat อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้นักเตะรู้ผลมากขึ้นครับในในในการซ้อมแต่ละวันครับก็สำหรับผมก็ช่วยให้สโมสร พัฒนาได้เยอะเลยครับ โอ้สำหรับผมก็ถ้าเกิดมีเข้ามาของทุกทุกทีมอะไรครับมันก็จะช่วยได้เยอะครับเพราะว่าเราจะรู้ตัวเลขทั้งหมดการเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับจะทำให้แบบสมมุติเราซ้อมเงี้ยเราวิ่งน้อยกว่าคนอื่นเราก็ไม่สามารถอู้ได้อะไรเงี้ยครับก็ก็ทำให้แบบเราได้ซ้อมเท่ากันสปรินต์ต้องเท่ากันอะไรเงี้ยครับก็ทำให้มีประโยชน์กับไทยลีกครับ
นี่คือเครื่อง Digitalyst ที่มีประโยชน์มากมายครับ ถ้าเครื่อง จี พี เอส ติดตามตัวของ Jistda อยู่ในไทยลีก หนึ่ง สอง และ สาม ทุกสนามของการแข่งขัน แน่นอนว่ามันจะยกระดับมาตรฐานของฟุตบอลเมืองไทยไปอีกระดับเลยครับ